สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ช่องของรักของหวงก็ได้นำเหรียญ สำคัญนะคะมาให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะคะ วันนี้นำมาให้รับชม ไล่เหรียญนะคะไล่ราคานะคะ อาจจะมีราคาสูงกว่านี้อีกนะคะแต่ว่า ช่องของรักของหวงก็เก็บได้แค่นี้นะคะ มาดูเหรียญเรกนะคะเหรียญเรกก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ก้อง เหรียญช้างคู่นะคะ กาญจนาภิเษกยี่สิบห้าสตางค์นะคะ เหรียญนี้ก็เก็บมานานแล้วนะคะ ต่อไปเหรียญตีซองก็คือเหรียญ ช้างคู่กาญจนาภิเษกห้าสิบสตางค์นะคะ ก็ราคาสูงขึ้นจากเหรียญยี่สิบห้ามาเป็นเหรียญห้าสิบนะคะ และต่อไปก็เหรียญหนึ่งบาทนะคะ เหรียญหนึ่งบาทก็สวยงามนะคะเป็นเหรียญซี่ขึ้นนะคะหนึ่งบาท นะคะจะให้ดูทุกเหรียญก่อนต่อไปมาเป็นเหรียญ ช้างคู่สองบาทนะคะ ก็ถือว่าหายากเหมือนกันนะคะเหรียญนี้ ต่อไปเหรียญห้าบาทนะคะ ให้รับชมทุกเหรียญก่อนแล้วก็มาเหรียญสิบบาทนะคะ ก็เป็นซองซี่นะคะสีทองกับสีเงินรอบวงข้างนอกนะคะ นี่ก็เป็นเหรียญที่ สำคัญนะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะมีแต่อาจจะมีไม่ครบทุกเหรียญก็ไม่แน่ใจนะคะ จะลองศิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนะคะ จะลองศิริราชครบห้าสิบปี ก็เลยผลิตเหรียญนี้ขึ้นมานะคะโดยราคาไล่ๆ ราคานะคะสูงกว่านี้ก็มี เลยนะคะ แต่เราควรจะเก็บให้ครบนะคะไม่ว่าพอโซ่ไหน ราคาเต่าเดย พอโซ่เหมือนกันหมดนะคะสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะคะแต่ว่าราคาจะไม่เหมือนกัน มาดู กันไหมนะคะ ก็คือเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์นะคะเหรียญนี้ ยี่สิบห้าสตางค์ใส่ถุงมือนะคะเพราะว่า สะดวกเอายี่สิบห้าสตางค์นะคะเรามาดูด้านหน้า ด้านหน้าก็พอล่วงรอกาวนะคะ อืมจัดจีนนะคะพอล่วงรอกาว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ รัชกาลที่เก้า ด้านหน้าก็เหมือนเหมือนกันนะคะถ้าปลิกไอดูก็นี่เรียนอาทิตย์สตางค์ก็ เหมือนกันแล้วนะคะเรียนอาทิตย์สตางค์ก็ จะอยู่ด้านเดียวกันนะคะ คือ พระเศียรในหลวงก็ขึ้นข้างบนแล้วก็ ยอดฉัตรเขาขึ้นข้างบนนะคะ ด้านเดียวกันลองมาพลิกดู นะคะด้านเดียวกัน ถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาก็จะสลับด้านกันนะคะ คือ หัวกับโกยอยู่ตรงกันข้ามกันนะคะ เรามาดู เหรียญนี้แล้วนะคะ พลิกให้ดูถูกเหรียญเลยนะคะ พลิกให้ดูเพื่อความสบายใจนะคะ อ่าก็จะเห็นว่า แตกต่างกันตีราคา แตกต่างกันตีสี นะคะ ว่าราคานั้นสีนั้นราคานี้สีนี้ มาทบทวนอีกครั้งนะคะเหรียญนี้ยี่สิบห้าสตางค์นะคะสวยงามสวยงามนะคะ ต่อไปเมื่อมีเหรียญยี่สิบห้าก็ต้องมีเหรียญห้าสิบสตางค์นะคะ มีเหรียญห้าสิบสตางค์แล้วก็ต้องมีเหรียญหนึ่ง บาทนะคะ พอมีเหรียญหนึ่งบาทแล้วก็จะมีเหรียญ สองบาทนะคะ มีเหรียญสองบาทแล้วก็ต้องมีเหรียญห้าบาทนะคะ พอมีเหรียญห้าบาทแล้วก็ต้องมีเหรียญสิบบาทนะคะแต่เหรียญยี่สิบบาทจงกงรักกงว่งยังไม่มีนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกๆท่านคงจะเก็บไอ้ครบนะคะยี่สิบห้าห้าสิบหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทนะคะไอ้เหมือนจงกงรักกงว่งที่เก็บไว้นะคะ อนาคตแน่นอนก็อาจจะรับซื้อเป็นชุดนะคะคือตั้งแต่สิบสตางค์อะไรอาจจะมีนะคะแต่ว่าจงกงรักกงว่งไม่มีนะคะมีเล็กที่สุดก็คือยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ใหญ่ที่สุดก็คือสิบบาทนะคะ คือนี่เล็กที่สุดนะคะแล้วก็นี่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่รักทุกๆท่านคงจะ พยายามเก็บให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ช่องกองรักกองห่วง รู้สึกซาบซึ้งในความกรุณาของทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะดีใจเหลือหลายนะคะ ยิ่งถ้ากดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยดีใจที่สุดเลยค่ะ รักทุกคนนะคะที่เป็น เอฟ ซี ของช่องของรักของห่วงสำหรับวันนี้ขออำลาทุกท่านไปก่อนนะคะจนฟ้าจะพบกันไม่ในเรียนต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ